สุดท้ายอ่ะมาถึงคุณพุทธิพงศ์ปุณกัน รัฐมนตรีดีอีห้ามวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล นะคุณไปดูในสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงไป นะในข้อสี่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเขาก็บอกว่าห้ามเสนอข่าวบิดเบือน ยุยงปลุกปั่นทำให้เกิดความแตกแยก แต่ผมกำลังจะบอกคุณพุทธิพงศ์ปุณกันนะครับ ไอ้ที่เขาเสนอข่าวเนี่ย Facebook Live เนี่ยมันเป็นสถานการณ์จริงทุกอย่างเหตุการณ์จริงการกระทำของรัฐบาลที่ทำร้ายประชาชนก็เป็นเหตุการณ์จริง ไม่มีใครได้พูดปลุกปดปลุกปั่นยุยงเลย ยุยงปลุกปั่นไม่มี จะยุยงยังไงอ่ะก็นั่นการกระทำจริงๆของรัฐบาล แผนของรัฐบาลรวมทั้งที่คุณออกมาแถลงข่าวก็ออกทีวีกันทุกช่อง ว่าคุณออกแถลงข่าวกันจริงๆสุดท้ายคุณก็ไม่ได้แจ้งเตือนประชาชนมันก็คือเหตุการณ์จริง สุดท้ายพอตกค่ำคุณก็ปราบปรามประชาชนจริงก็คือเหตุการณ์จริงคุณพุทธิพงศ์จะปิดบัง จะห้ามสื่อ ให้ถ่ายทอดสด จะห้ามคนที่จะโพสต์เฟซบุ๊ก มันไม่ได้ครับมันเป็นการคุกคามประชาชนมันก็ผิดกฎหมาย ถามว่าวันนี้ถ้าประชาชนเขารายงานตามข้อมูลความเป็นจริงเหตุการณ์จริงคุณจะไปทำอะไรเขาได้ เพราะนั่นคือข้อมูลความเป็นจริง เพราะฉะนั้นเนี่ยกับการที่คุณจะปิดปากสื่อปิดบังสื่อห้ามเขานะ เฟซบุ๊ก นะห้ามเขาไลฟ์สดห้ามเขาโพสต์เนี่ยมันคือเผด็จการการกระทำของคุณน่ะ ต่อให้คุณบอกว่าคุณอยู่ในระบอบประชาธิปไตยก็ตามเถอะแต่คำพูดคุณน่ะคุณหลงลืมอะไรไปหรือเปล่า มันคือเผด็จการ วันนี้ประชาชนเขาไม่ได้ออกมาแบบอารยะขัดขืนเขาไม่ได้ออกมาแบบใช้กำลัง เขามาชุมนุมโดยสงบ ซึ่งอันนี้คือข้อมูลจริงไม่ได้บิดเบือน เพราะฉะนั้นคุณจะไปทำอะไรเขาได้ ถูกไหมครับคุณจะไปใส่ความเขาได้ไหม ฮะคุณจะไปบอกว่าเขาใช้อาวุธไหมอย่างนั้นน่ะ มันทำไม่ได้ไง นี่นะฮะความพลาดของความเป็นรัฐมนตรีที่ความสามารถมันไม่ถึงที่จะเป็นรัฐมนตรีแต่มันอยากเป็นรัฐมนตรีพอมาเป็นรัฐมนตรีมันก็ใช้ตรรกะห่วยห่วยตรรกะแบบเผด็จการเอามาใช้กับระบอบประชาธิปไตย การเมืองไทยที่มันจะชิบหายกันปัจจุบันนี้ก็เพราะมันมีนักการเมืองแบบนี้ ถูกไหม คุณต้องกรองก่อนมันผิดมันถูกสมควรจะทำไม่สมควรจะทำ และประชาชนวิพากษ์วิจารณ์อยู่บนข้อมูลความเป็นจริงหรือไม่ถ้าเขาวิพากษ์วิจารณ์อยู่บนข้อมูลความเป็นจริงคุณก็ทำอะไรเขาไม่ได้ เพราะเขามีสิทธิคุ้มครอง นะสิทธิการแสดงออก นะของประชาธิปไตยของสิทธิมนุษยชนที่คนหรือมนุษย์มันควรจะมีมันควรจะทำได้ เขาไม่ได้พูดให้แตกแยก แต่เขาพูดกระตุกรัฐบาลทำเกินกว่าเหตุไหม ประชาชนทั้งประเทศไม่นิยมความรุนแรงคุณก็เห็นอยู่ว่าใช่ถูกต้อง พลังเงียบจะลุกฮือมาฆ่ารัฐบาลก็เพราะว่าคุณเนี่ยใช้ความรุนแรงกับเด็ก เกินควรแม้กระทั่งการประกาศใช้สถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรงมันยังเกินควรเลยครับ มันยังเกินควรเลยวันนี้มีใครปลุกระดมมีใครปล้นจี้มีใครกลุ่มผู้ชุมนุมมีใครออกไปทุบตีห้างร้านทุบตีกระจก คุกคามประชาชนมีไหมแบบนี้ยังไม่เห็นเลยอ่ะ ผมยังไม่เห็นเลยอ่ะพอคุณออกไปเขาก็ว่าเฮ้ยอย่าทำหนูอย่าทำหนู เขาก็ยอม ไม่ใช่เขาจะยกปืนมายิงคุณซะที่ไหนล่ะ วันนี้เขาก็ยอมหมดแล้วอย่าทำอย่าทำเราออกมาแสดง ซึ่งประชาจุดยืนซึ่งประชาธิปไตยเรียกร้องให้รัฐบาลเนี่ยมันยุบสภาได้ไหม นายกลาออกได้ไหมเพราะเอาเงินภาษีประชาชนไปปู้ยี่ปู้ยำมันจริงไหมมันก็คือข้อมูลจริง ทุกอย่างเป็นข้อมูลจริงหมดเลยแล้ววันนี้เอาอะไรมาปราบปรามเอาอะไรมาจับกุมประชาชน ถ้าคุณจับกุมประชาชนนั่นคือคุณนะ ใช้อำนาจกฎหมาย นอกเหนือจากที่กฎหมายมันให้คุณไว้ นะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเป็นอย่างยิ่งครับในการที่จะคุกคามสื่อ คุกคามคนเห็นต่าง คุกคามคนที่จะก็ เฟซบุ๊กไลฟ์หรือโพสต์อะไรก็แล้วแต่ ซึ่งคุณย้อนไปดูบริบท กิจกรรมต่างๆใน Facebook Live ล้วนแล้วแต่เป็นเหตุการณ์เป็นจริงขึ้นศาลคุณก็แพ้แล้ว ศาลตัดสินเขาคุกคามยังไงนี่ไงหลักฐานเอ้ามันก็คือข้อมูลจริงนี่คุณจะไปปรักปรำเขาได้ยังไงขึ้นศาลรัฐบาลก็แพ้ ถูกไหม ก็มันเห็นกันหลัดๆมันเห็นเป็นเป็นเป็นเหตุการณ์ที่เล่าสู่กันฟังได้ผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงคุณจะโกหกใคร คุณจะไปยุยงปลุกปลั่นใคร ถูกไหมครับขึ้นศาลคุณก็แพ้อยู่แล้ว มันชัดๆอยู่แล้ว แล้ววันนี้เนี่ยจะเอาความชอบธรรมไหนมานั่งเป็นรัฐบาล วันนี้พลเอกประยุทธ์ทางออกพลเอกประยุทธ์ลาออกก็คือจบ พลเอกประยุทธ์ลาออกก็คือจบครับ ยุบสภาถ้าคุณดีจริงเขาก็เลือกคุณเข้ามาใหม่ และโจทย์ของประเทศชาติมันจะยากยังไงอ่ะ ผมถามว่าโจทย์ของประเทศชาติมันจะยากยังไงมันจะลำบากตรงไหน ในเมื่อยุบสภาทุกอย่างก็จบแก้ไขรัฐธรรมนูญก็จบถ้าคุณดีจริงประชารัฐดีจริงพรรคร่วมรัฐบาลที่ไปเกาะกับพรรคพลังประชารัฐก็ดีภูมิใจไทยก็ดีประชาธิปัตย์ก็ดีถ้าดีจริงคุณก็ได้กลับเข้ามาเป็นรัฐบาลอีกรอบนึง แล้วคุณต้องกลัวอะไรวันนี้ประเทศชาติมันบอบช้ำมากพออยู่แล้ว คุณก็แค่ยุบสภาจะหวงทำไมเก้าอี้ตัวเอง จะหวงทำไมอำนาจตัวเองนักหนา ประชาชนก็เดือดร้อนประชาชนก็บอกไม่ดีประชาชนก็ไม่เห็นด้วยประชาชนก็ไม่เอา เป็นเรือนแสน คุณก็กลับนะบอกว่าไม่ฟังแล้วไม่เจรจาแล้วรัฐมนตรีไม่เอาแล้วแล้วก็อย่าโพสต์ข้อความบ้าๆโจมตีรัฐบาลห้ามโพสต์โพสต์จะติดคุก ห้าม เฟซบุ๊กไลฟ์ เฟซบุ๊กไลฟ์ก็จะติดคุกคุณห้ามเขาทั้งหมดนะเผด็จการเขาไปเสียสิ้น แท้จริงแล้วปัญหาทางออกผ่าทางตันจริงๆประเทศไทยมันไม่มีทางตันหรอกครับ แต่เพียงแต่ว่าถ้าคุณหวงอำนาจหวงเก้าอี้ นั่นแหละคือทางตันของชีวิตคุณ ทางตันของคุณทางตันของคุณไม่พอมันทำให้ประเทศเนี่ยถึงทางตันไปด้วย ก็เพราะว่าคนแค่กลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่หวงอำนาจและใช้อำนาจตัวเองไปในทางที่ผิดถามว่าจริงไม่จริง วันนี้คุณลาออกทุกอย่างก็จบ แก้ไขรัฐธรรมนูญก็แก้ไปไม่ดีตรงไหนก็ให้แก้ เราเป็นพ่อบ้านพ่อเมืองต้องใจกว้าง เราเป็นนายกรัฐมนตรีเราก็ต้องใจกว้าง ไม่ให้เหตุการณ์ลุกลามเพราะเห็นแล้วเนี่ยเออเด็กมันจะเล่นสถาบันแล้วเว้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าปล่อยให้เหตุการณ์ลุกลามเดี๋ยวจะลุกลามถึงสถาบันไม่เอา เราเนี่ยบริหารประเทศแย่เราต้องยอมรับ เราบริหารประเทศไม่ดีประชาชนเขาเป็นทุกข์เป็นร้อนกันเรือนแสนเรือนล้านเขาเลยออกมาประท้วงเพราะเราบริหารราชการไม่ดีเฮ้ยลาออกสิถ้าเราดีนะเขาก็คงเลือกเราเข้ามาอีกรอบ ถ้าประเทศชาติ ถ้าคุณบอกว่าคนที่ประท้วงออกมาแค่กลุ่มหนึ่งแล้วทำให้คนทั้งชาติเจ็ดสิบล้านคนเดือดร้อนทำไมคุณไม่พิสูจน์ลาออกไปล่ะครับถ้าคุณดีจริงแล้วมันเป็นอย่างที่คุณพูดจริงว่าประชาชนทั้งประเทศเนี่ยส่วนมากเนี่ยเขาไม่มาประท้วง ถึงตอนนั้นเลือกตั้งคุณก็ได้เข้ามาเป็นรัฐบาลอีกรอบเชื่อเถอะ วันนี้มันจะมีทางตันตรงไหนวันนี้ไม่มีคำว่าทางตันเลย แต่มันมีคำว่าคุณอะตัน คนอื่นเขาไม่ตันกับคุณเลยมีแค่รัฐบาลครม.ไม่กี่หัวตัน มันประเทศคุณอย่าไปโทษประชาชนทั้งประเทศเพราะนะประเทศถึงทางตันก็เพราะพวกคุณแค่หนึ่งครม.แค่นั้นเอง ฉุดกระชากลากดึงให้ประเทศมันถึงทางตัน ถ้าพวกคุณไม่ดื้อแพงไม่ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง ไม่จับกุมคนเห็นต่าง แต่กลับกันคุณเปิดโต๊ะมา แล้วบอกว่าเออประชาชนเนี่ยเป็นหลักแสนหลักล้านก็ไม่เห็นด้วยผม บริหารบ้านเมืองพังพินาศผมยอมรับ อ้าผมจะลาออกให้ แก้ไขรัฐธรรมนูญ ยุบสภาผมว่าสามข้อนี้แหละ คือเป็นสามข้อและเป็นคำตอบที่พี่น้องประชาชนทั้งประเทศอยากได้ยิน เพราะ เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะประชาชนทั้งประเทศเขาไม่ต้องการให้คนในประเทศเนี่ยมานั่งทะเลาะกันไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยถ้าการยุบสภาการลาออกของ ประยุทธ์จันทร์โอชาคือทางออกก็ควรจะทำ เพราะประชาชนสองฝั่งเขาไม่เห็นด้วยหรอกกับการที่อีกฝั่งหนึ่งออกมาประท้วงขนาดนี้ และออกมาเรียกร้องขนาดนี้ถ้าปัญหาอะไรปัญหาอะไรที่มันจบได้ด้วยการลาออกทั้งสองฝ่ายเขาพอใจประยุทธ์ก็ควรจะทำ ประยุทธ์ก็ควรจะรับฟังนะตัวเองลาออกจากนายกถามว่าที่ผ่านมาหกปีประยุทธ์มีผลงานอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไหมมันก็ไม่มีคุณก็รู้อยู่แก่ใจ มันฟ้องจากตัวเลขที่ประชาชนทั้งประเทศเป็นหนี้กันต่อหัวกันเท่าไหร่ ประเทศขาดทุนกัน จี ดี พี ของประเทศสิบสองกว่าเปอร์เซ็นต์สิบสามกว่าเปอร์เซ็นต์แล้ว หนี้สาธารณะกู้เพิ่มอีก ในงบประมาณปีหกสามล่อไป หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านพอเปิดงบประมาณหกสี่ หนึ่งพฤศจิกาที่จะถึงเนี่ยคุณก็กู้ไปอีกเท่าไหร่ หนึ่งจุดหกห้า ล้าน คุณก็รู้อยู่ว่าคุณเอาประเทศไว้ไม่อยู่กับความสามารถของคุณความสามารถคุณมันไม่ถึง คุณบริหารไปทู่ซีไปประเทศมันก็พังพินาศ คุณอยู่เป็นนายกคุณจะอยู่ไปทำไมล่ะก็ในเมื่อคุณไม่มีความสามารถแล้วอ่ะ บริหารกันมาห้าปีเจ็ดปีคุณไร้ซึ่งความสามารถแล้วอ่ะ ประชาชนคนเห็นต่างกับคนที่มาประท้วงเขาก็เห็นกันเป็นตาเดียวกัน ว่าประเทศชาติเนี่ยมันจะเป็นหนี้เพิ่มอีก หนึ่งจุดหกห้า ล้านล้านในงบประมาณปีหกสี่คุณกู้เพิ่ม คุณจะแก้ไขกฎหมายหนี้เพดานหนี้เนี่ยคุณจะแก้ไขกฎหมายให้ขยายเพดานหนี้ไปอีก ตอนนี้มันชนเพดานมันจะทะลุเพดานอยู่แล้ว แล้ววันนี้จะให้ประชาชนกลุ่มไหนมาทนท่านล่ะ ฮะมาทนท่านเห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยทนท่านเห็นทนเห็นท่านเนี่ยบริหารประเทศอย่างเงี้ย แล้วบริหารไปวันนี้เป็นอย่างนี้ต่อไปมันก็ไม่ได้ดีขึ้นแต่มันกลับกลายเป็นหนี้เพิ่มมากขึ้นคุณคิดว่าไง คุณเนี่ยอยากเป็นนายกอะเข้าใจนั่นคือความอยากคุณส่วนตัว นะนั่นคือ กิเลสตัณหาคุณส่วนตัวนั้นเข้าใจแต่คุณอย่าเอากิเลสตัณหาส่วนตัวคุณไปทำให้ประเทศชาติมันพินาศสิครับ คุณอย่าเอากิเลสตัณหาคุณ ละเลงในอำนาจอยากอยู่ในอำนาจอยากให้ครม.พวกพ้องเนี่ยอยู่ในอำนาจนานๆจนทำให้ประเทศมันมีปัญหาสิครับ วันนี้ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมปัญหาเนี่ยมันเกิดจากท่าน ปัญหามันเกิดจากรัฐบาล นะปัญหามันเกิดจากชุดครม.ที่บริหารประเทศแล้วมันล้มเหลวสุดท้ายประชาชนเขาก็ไต่ระดับไปถึงสถาบันคุณเองเนี่ยรู้อยู่ว่าคือบ่อเกิดแห่งปัญหาทุกอย่างอย่าให้ไปก้าวล่วงสถาบันคุณควรจบปัญหานี้ด้วยครม.ด้วยตัวคุณเอง ถ้าวันนี้คุณเห็นแก่ชาติบ้านเมืองคุณจะต้องยุบสภาลาออกแก้ไขรัฐธรรมนูญแต่ถ้าคุณเห็นแก่ส่วนตัวคุณก็นั่งไปอย่างนั้นแหละไม่ต้องลาออก คุณอยู่อย่างนั้นไปเลย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมถามรัฐบาลจริงๆเหรอคุณจะมาให้ประชาชนเขาแตกแยกกันทำไม ให้ทะเลาะกันเรื่องสถาบันทำไมในเมื่อบอกเกิดจุดต้นกำเนิดปัญหามันคือรัฐบาลลาออกไปก็คือจบ วันนี้รัฐบาลนั่งทนฟังกันได้นะปากบอกรักสถาบันปากบอกนะปกป้องสถาบันแต่คุณก็เห็นอยู่ว่าประชาชนคนเห็นต่างสองกลุ่มทะเลาะกันเนี่ยทะเลาะเพราะจุดคุณเองเนี่ยบริหารประเทศชิบหายแล้วทำให้กลุ่มเห็นต่างเนี่ยมันเริ่มไต่ระดับไปถึงสถาบันแทนที่คุณจะหยุดชนวนนี้ ยับยั้งชนวนนี้โดยการลาออกนะแล้วแก้ไขรัฐธรรมนูญไอ้ที่มันพิกลพิการเนี่ยให้มันเข้าที่เข้าทางเป็นที่ยอมรับของประชาชน ถ้าท่านดีจริงๆครม.ท่านเก่งจริงๆบริหารงานมาเป็น ห้าหก ปีแล้วมันดีจริงๆมันยอดเยี่ยมโอ้โหไม่มีรัฐบาลไหนทำได้สุดท้ายเลือกตั้งครั้งหน้าท่านก็ได้กลับมาอย่างสง่าผ่าเผยมาเป็นรัฐบาลอีกถ้าท่านบอกว่าคนโดยส่วนมากเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับการประท้วง ชัดเจนนะครับวันนี้ไม่มี Facebook Live คลิปนี้ไม่มีบิดเบือนความเป็นจริงทั้งนั้นแหละเอาข้อมูลจริงๆมาพูดกันทั้งนั้นแหละวันนี้เนี่ยทุกคนถามผมสิรวิทย์ว่าผ่าผ่าทางตันได้ไหมมีทางตันไหมทิศทางประเทศจะไปยังไงผมบอกทุกคนเลยครับวันนี้ประเทศมันยังไม่ถึงทางตันหรอกครับเพราะทางตันเนี่ยมันอยู่แค่หนึ่งคนก็คือพลเอกประยุทธ์เขาตันของเขาเองคนเดียว แต่ไอ้ไอ้ไอ้เขาตันของเขาคนเดียวมันทำให้ประเทศมันมีปัญหาไงวันนี้ถ้าเขาปลดล็อก ประเทศปลดล็อกทุกอย่างปลดล็อกเขาลาออกทุกคนอย่าหลงละเลงกับกิเลสตัณหาตำแหน่งเก้าอี้ทุกอย่างคิดทุกคนนะคิดถึงประเทศชาติบ้านเมืองเป็นหลักมันจบไปนานแล้วครับ มันจบไปนานแล้วปัญหานี้นะการก้าวล่วงเบื้องสูงไม่มีหรอกครับเพราะการก้าวล่วงเบื้องสูงเนี่ยต้นตอมาจากคุณนั่นแหละมาจากรัฐบาลชุดนี้แหละ วันนี้เนี่ยต้องแสดงให้เห็นแสดงสปิริตว่าถ้าเราบริหารประเทศเนี่ยนะครับ ไม่ดี ประเทศมาหกปีแล้วเนี่ยแม่งจะมาหนึ่งศตวรรษอยู่แล้วบริหารประเทศจะหนึ่งศตวรรษอยู่แล้ว ยังไม่ดีประเทศชาติยังล่มจมอยู่ควรจะลาออกไม่ควรจะให้ม็อบมาประท้วงขับไล่กันเป็นแสนขนาดนี้ อันนี้คือข้อมูลจริง หรือไม่จริงเถียงเถียงมาไม่จริงก็ค้านมา เพราะอันนี้คือข้อมูลจริง วันนี้คนเห็นต่างเนี่ยที่บอกว่าอย่าไปก้าวล่วงสถาบันเนี่ยเขารู้กันหมดแล้วว่าเนี่ยจุดกำเนิดของปัญหาคือรัฐบาลถ้ารัฐบาลลาออกทุกคนทั้งสองกลุ่มนี้ก็เห็นด้วย นี่คือคำตอบที่ดีที่สุด นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมฝากรัฐบาลอย่าคุกคามประชาชนอย่าคุกคามสื่อนะเพราะสื่อเดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนอย่าหลงยุคนะรัฐมนตรีแต่ละคนเนี่ยอย่าหลงยุคอย่าหลงยุคนะครับห้าม เพราะวันนี้เนี่ยสื่อแต่ละสื่อรายงานตามความเป็นจริงมัน Facebook Live มันสดๆมันไป edit ตัดต่อ นะบิดเบือนข้อมูลความเป็นจริงไม่ได้เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้เนี่ยคุณพุทธิพงษ์เนี่ยที่เป็นรัฐมนตรีควรที่สำเนียกกันให้ดีๆนะครับนะอย่าเพราะการกระทำการออกอะไรแต่ละอย่างเกี่ยวกับคุณเนี่ยมันจะเป็นการใช้อำนาจเผด็จการซึ่งมันสวนกับที่คุณบอกว่าคุณอยู่ในระบอบประชาธิปไตย ชัดเจนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับก็แวะเข้ามานะชี้แจงแถลงไขในเหตุการณ์เมื่อวาน นะ